สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็เดินทางเข้าสู่เกมนัดที่ สิบเจ็ด กันแล้ว ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันหลายๆ คู่ ซึ่งโปรแกรมนัดที่ สิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร เรามาเช็คโปรแกรมการแข่งขัน พร้อมทั้งอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูสรุปตารางคะแนนหลังจากจบนัดที่ สิบหก กันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางหงส์แดงลิเวอร์พูลที่มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง อาร์เซนอลมี สามสิบหก คะแนน อันดับ สาม แอสตันวิลล่า สามสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบสาม คะแนน และอันดับ ห้า เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มี สามสิบ คะแนน และมาดูครึ่งล่างของตารางคะแนนกันครับ โดย สาม อันดับจากท้ายตารางยังคงต้องพยายามเก็บแต้มเพื่อลุ้นหนีตกชั้นกันต่อไปครับ ซึ่งได้แก่อันดับ สิบแปด ลูตันทาวน์ที่มี เก้า คะแนน อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่ แปด คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มี แปด คะแนนเช่นกันครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมคืนวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม ก็จะมีลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันของ Nottingham Forest จะเปิดบ้านพบกับ Tottenham Hotspur ซึ่งคู่นี้จะลงแข่งขันกันในเวลาตีสามตรงครับ มากันที่คืนวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม ก็จะมีลงแข่งขันกันอีก ห้า คู่ครับ ซึ่ง สี่ คู่จะเริ่มลงเล่นพร้อมกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรง โดยในคู่แรกจะเป็นบอร์นมัธจะพบกับลูตันทาวน์ ต่อมาจะเป็นเชลซีจะเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่ต่อมาจะเป็นนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านพบกับฟูแล่ม และคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์จะลงเล่นกันในเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที ซึ่งจะเป็นทางเบอร์ลี่จะพบกับเอเวอร์ตันครับ มากันที่โปรแกรมของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ก็จะมีลงแข่งขันกันอีก สี่ คู่ครับ ซึ่ง สาม คู่แรกจะเริ่มเล่นพร้อมกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรง โดยคู่แรกจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับวูฟแฮมตัน คู่ต่อมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดจะพบกับแอสตันวิลล่า และอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับมือกับไบรตัน และคู่ปิดท้ายของสัปดาห์นี้จะเป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งคู่นี้จะลงแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ และนี่คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด ที่จะลงเล่นกันในสุดสัปดาห์นี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ